สวัสดีครับ ผมชื่อตะ และตอนนี้ผมกำลังซ่อมโดรนเจ้าปัญหาของผมอยู่ ส่วนสาเหตุที่ผมต้องซ่อมโดรนน่ะเหรอ ตามนั้นเลยครับ
สวัสดีครับผมตะ Dohchor นะครับ ก็คลิปนี้นะครับเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ หลังจากที่ได้ไปผ่านผลโลดแล่นนะครับในวงการ FPV Drone นะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่เข้าไปวงการแล้วเนี่ยมันสนุกตื่นเต้นขนาดไหนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับว่า FPV Drone คืออะไรนะครับ FPV Drone นะครับก็คือ Racing Drone นะครับที่เอาไว้แข่งในสนามแข่งนั่นเองนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนรถก็เหมือนรถแข่งนั่นเองนะครับที่อยู่ในสนามนั่นเองนะครับ ซึ่งความแตกต่างของ FPV Drone กับโดรนทั่วไปนะครับ โดรนทั่วไปที่นี่หมายถึงโดรน Mavic Air นะครับ Mavic Pro นะครับ หรือว่า Phantom นะครับ ก็จะแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ โดรน FPV เนี่ยค่อนข้างจะอิสระมากกว่านะครับ ทั้งในเรื่องของการบินนะครับ แล้วก็การตกแต่งการประกอบอะไร ค่อนข้างแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ ก็ความสนุกก็จะ แตกต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งผมก็ชื่นชอบ FPV Drone นะครับ เมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วนะครับ ที่ผมได้เห็นคลิปของ Johnny FPV นะครับ ที่เมื่อประมาณปี 2 ปีที่แล้วมีคนแชร์ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ ผมก็เห็นแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเท่อย่างนี้ทำไมโดรนเราถึงทำไม่ได้นะครับ นั่นก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้รู้จักกับโดรน FPV นะครับ ผมก็เลยศึกษาว่าโหมันบินเท่มากๆเลยนะครับ ผมก็หลังจากนั้นเนี่ยผมก็บิน Mavic 2 Pro ของผมนะฮะ DJI Mavic 2 Pro นะครับ จากมันบินนิ่งๆนะครับ ผมก็พยายามใส่ลูกเล่นนะครับ เอฟเฟกต์ต่างๆในการตัดต่อนะครับ ให้มันดูคล้ายนะครับกับ Johnny FPV หรือว่า FPV Drone นะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่สุดท้ายมันก็ไม่คล้ายสักทีเดียวนะครับ มีแค่กลิ่น FPV นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ย ก็เลยแบบศึกษานะครับ แล้วก็อยากจะซื้อ FPV Drone จริงๆจังๆดูสักลำนะครับ ก็เลยเริ่มศึกษานะครับ แล้วก็เริ่มด้วยการซื้อนะครับ เจ้าตัวโปรแกรมนะครับ ฝึกบินมาเล่นก่อนนะครับ ก็คือเจ้าตัวโปรแกรม Lift Off นะครับ Simulator นะครับ ที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็มีทั้งใน Steam นะครับ แล้วก็ PC หรือว่า Mac ก็มีนะครับ ก็สามารถไปดาวน์โหลดมาลองเล่นกันได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะลองนะครับ ก็ต้องซื้อรีโมทนะครับ แล้วก็มาฝึกเล่นในโปรแกรมนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันบินยังไงนะครับ ซึ่งต้องขอบอกก่อนเลยว่าการบินโดรนทั่วไปนะครับกับการบินโดรน FPV เนี่ยแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะเฮ้ยมันน่าจะคล้ายๆกันนะ มันน่าจะไม่ได้ต่างกันมากทั้งเท่าไหร่หรอก มันก็เป็นโดรนเหมือนกันนี่แหละอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เรามั่นใจในฝีมือตัวเองด้วยนะครับว่าเฮ้ยเราเนี่ย บินโดรนโคตรเก่งเลยเว้ย ไม่เป็นสองรองใครแน่นอนนะครับ FPV นี่คงไม่ได้ยากเกินความสามารถหรอก ยิ่งในโปรแกรมนี้โอ้โหสบายแน่นอน แต่สุดท้ายเนี่ยพอผมได้ลองเล่นในโปรแกรมนะครับต้องบอกเลยว่ามันยากกว่าที่เราคิดไว้มากๆเลยนะครับที่เคยคิดไว้มันไม่น่าจะยากขนาดนี้แต่สุดท้ายคือ มันยากมากๆเลยนะครับการบังคับอะไรค่อนข้างแตกต่างจากโดรนทั่วไปเยอะมากๆเลยนะครับถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่ได้ลองบินในโปรแกรมก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไปบินลำจริงเลยก็คงมีเสียหายกันบ้างแน่ๆเลยนะครับผมก็ใช้เวลาฝึกบินอยู่ในโปรแกรมใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์นะครับก่อนที่จะตัดสินใจว่าเราเนี่ยบินในโปรแกรมคล่องแล้วนะครับรู้เทคนิคการบินการบังคับต่างๆเรียบร้อยแล้ว เสียแล้วเว้ยพร้อมแล้วที่จะบินลำจริงนะครับก็เลยไป ซื้อลำจริงนะครับไปศึกษาลำจริงแล้วต้องซื้อลำจริงแบบไหนมานะครับก็เลยซื้อลำจริงมานะครับลำที่ผมใช้ก็จะเป็นลำ5นิ้วนั่นเองนะครับก็เป็นลำมาตรฐานที่คนส่วนใหญ่เขาใช้กันนะครับก็หลังจากได้ลำได้ <laughs> ก็หลังจากได้ลำมาแล้วนะครับก็ไปบินเลยนะครับวันต่อไปก็ไม่ได้รอช้านะครับห้าวหาญมากนะครับก็เตรียมที่จะไปบินเลยนะครับก็พอไปบินปุ๊บนะครับโอ้โหมันตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเพราะว่าในโปรแกรมนะครับเราพลาดเรายังเริ่มใหม่ได้ใช่ไหมครับแต่ว่าบินจริงปุ๊บถ้าเกิดเราพลาดก็คือพังนะฮะก็ค่อนข้างตื่นเต้นนะครับก็มือสั่นอะไรมากๆเลยก็ไฟแรกก็
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ปุ๊บเรียบร้อย หนึ่งดอก ไหนวะ
เป็นอย่างที่เห็นเลยครับ ก็เละเทะพอสมควรเลยเนาะ ก็แต่ว่าก็ยังโชคดีนะครับที่เราไม่ได้พังอะไรมากมายนะครับก็ยังสามารถบินได้ต่อนะครับก็ตั้งสตินะครับแล้วก็ฝึกบินนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะครับผลงานนะครับการบินไฟแรกวันแรกของการบิน FPV ภาคสนามผมเป็นยังไงบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ
I've been MIA. They can't take my spot before they take me to the grave. Swear it's been too long, yeah, I can't recall your name. I've been working so hard, I'm just trying to get away. Tell me what you doing, won't you tell me where you been? If you got an issue, we can go and solve it then. I've been making M's, got this money I'ma spend. Ain't seen you at the start, you ain't coming to the end. Yeah, ooh, we been going way up, yeah, we like the view.
เป็นยังไงกันบ้างนะครับนั่นคือ First Flight จริงๆของผมนะครับในวันแรกที่ผมได้ไปบิน FPV โดรนภาคสนามเลยนะครับค่อนข้างตื่นเต้นสนุกแล้วก็ให้ feeling ที่แตกต่างจากโดรนทั่วไปมากๆเลยมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย FPV โดรนเนี่ยมันตอบโจทย์ของผมมากๆเลยผมยิ่งชอบเข้าไปใหญ่นะครับก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ฝึกบินไปเรื่อยๆฝึกบินไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเริ่มบินคล่องแล้วนะครับด้วยความที่มันเป็น FPV โดรนเนาะมันก็จะมีท่าทางให้เราเล่นเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีลังกาการเล่นท่าการบินที่หวาดเสียวมากขึ้นนะครับยิ่งเราบินคล่องขึ้นแล้วก็ ยิ่งกล้ามากขึ้นยิ่งบินเสียวขึ้นบินเร็วขึ้นนะครับยิ่งให้มันหวาดเสียวเข้าไปเริ่มเล่นท่านะก็จะมีการพลาดอะไรต่างๆนานาบ้างนะครับก็แรกๆก็ ต้องบอกว่าส่งซ่อมส่งซ่อมส่งซ่อมนะครับเพราะว่ายังซ่อมเองไม่เป็นแต่ด้วยความที่เราส่งซ่อมเนี่ยด้วยความที่มันเสียเวลาด้วยนะครับส่งไปเขาซ่อมเราก็ส่งกลับมาอะไรเงี้ยแล้วก็เสียเงินเยอะมากด้วยนะครับหลังๆมาผมก็เลยเริ่มศึกษานะครับเริ่มศึกษาการที่จะซ่อมเองแล้วนะครับก็อยู่ดีก็มี skill นะครับความเป็นวิศวการไฟฟ้ารู้แผงวงจรอะไรต่างๆไม่เคยบัดกรีก็ต้องลองมาบัดกรีก่อนนะครับก็ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะครับการมีเรื่องวีก็ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับภายในเวลา 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนาะ ก็นี่คือสิ่งที่จะเล่าให้ฟังนะครับ ส่วนคำแนะนำที่ใครที่อยากจะเริ่มต้น FPV ในช่วงแรกๆนะต้องบอกว่าเตรียมเงินเตรียมใจให้ดีเลยนะครับ คืองบประมาณมันค่อนข้างบานปลายนะครับ ต้องขอบอกเลยว่าหลังจากที่ผมบิน FPV มาแล้วเนี่ยประมาณ 2-3 เดือนนะครับผม ใช้งบกับ FPV เนี่ยเกินแสนไปแล้วนะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆเลย เพราะว่า พอมันพังมันพลาดบ่อยนะครับ พอเราเริ่มบินให้มันเซียนมากขึ้นหรือว่าเริ่มฝึกท่าต่างๆ มันก็มีการพลาดบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พลาดเองเอยหรือว่าพลาดโดยที่เราไม่รู้สาเหตุก็มีนะครับ ผมก็มีการ ตกพื้นบ้าง เบาบ้างแรงบ้างนะครับ ตกน้ำก็มีนะฮะ ชนต้นไม้นะครับ ชนปูนชนพื้นอะไรนี่ก็มีเยอะแยะมากมาย ก็ทำให้ลำก็พังไปเยอะเหมือนกันนะ ก็เสียเงินไปเยอะเหมือนกันกับโดรน FPV นะครับ ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยากก็ทีเดียวนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานในการฝึก แต่ว่าก็ต้อง ใจเย็นๆกับมันหน่อยนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะอันตรายด้วย แล้วก็พังง่ายด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงเรายิ่งเราห้าวแค่ไหนมันก็ยิ่งพังง่ายแค่นั้นนะฮะ ส่วนผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับไปอัดคลิปคนอื่นนะครับว่า first flight คนอื่นเขาเป็นยังไงบ้างเพราะ first flight ของผมเองก็ค่อนข้างที่จะไม่ดีเท่าไหร่ใช่ไหมครับผมอยากรู้ว่าคนอื่นมันพลาดเหมือนผมหรือเปล่าเนาะ ผมก็เลยไปชวนน้องนะฮะไอ้น้องเปียวนะครับที่มันเพิ่งเริ่มบิน FPV เดิมพร้อมๆกับผมเลยนะครับบินในโปรแกรมโคตรเซียนเลยผมก็ว่ามันบินในโปรแกรมเซียนขนาดนี้นะลำจริงมันจะเป็นยังไงใช่ไหมผมก็เลยพาไปบินลำจริงดูนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าบิน first flight นะครับของเจ้าเปียวนะครับภาคสนามเป็นยังไงนะฮะไปดูกันเลยฮะ
เลี้ยงคันเร่งขึ้นนั่นแหละนั่นแหละอย่าตกใจกับมันเลี้ยงแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้า
เออ
อย่าเคลื่อนเยอะเคลื่อนนิดเดียวไปแล้ว เห็นไหมว่าจริงๆแล้ว อย่ามือซ้ายอยากคือการไอ้มือซ้ายมันขยับนิดเดียวจริงๆครับนิดเอ้ยอย่าเลี้ยว บอกแล้วอย่าเลี้ยวอย่าเลี้ยว
เฮ้ยได้อยู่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 
โอ้ย
slow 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 ไอ้
บิดาม คืออย่าเพิ่งพยายามกลับตัว เพราะว่าพอกลับตัวปุ๊บอะลำมันจะ drop ลง เพราะว่าสมมติคุณถืออย่างนี้ใช่ไหมพอคุณกลับเห็นว่าคันเร่งมันต่ำลง คุณก็เลยจะแบบเฮ้ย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 แม่งยิ่งยากเข้าไปอีกเลย ไอ้เหี้ยนี่คือยังบินได้อยู่ปะ
เพื่อจอดตัว
ซึ่งก็นี่ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้นะครับว่าผมไม่ใช่คนเดียวนะครับที่ บินในโปรแกรมมาชำนาญแล้วนะครับแล้วไปบิน first flight ภาคสนามแล้วเละนะครับก็แสดงว่ามันยังมีคนอื่นอยู่ซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะมีคนอื่นอีกหลายๆท่านนะครับที่เป็นแบบผมนะครับหรือเป็นพวกเรานะหรือถ้าเกิดใครบิน flight แรกแล้วแบบ บินได้ปกติเลยก็ถือว่าคุณโชคดีแล้วก็เก่งมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครบินแล้วบินไม่ได้ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่ายังมีผมกับคนอื่นๆเป็นเพื่อนนะครับก็ยังมีความพลาดกันได้นะครับก็ นี่แหละครับเรื่อง FPV ก็ค่อนข้างสนุกนะครับแล้วก็คิดว่าปีนี้ก็คงเอาจริงเอาจังกับ FPV นะครับแล้วก็จะทำคอนเทนต์ FPV มาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถทักมาปรึกษาผมได้นะครับถึงแม้ว่าผมยังเป็นมือใหม่นะครับแต่ก็สามารถแนะนำอะไรได้นิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นประโยชน์ได้นิดๆหน่อยๆนะครับก็นั่นแหละครับก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาพูดคุยกันได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครบินใกล้ๆก็มาชวนกันบินได้นะครับอยากมีเพื่อนบินมากๆเลยนะครับ แล้วก็นะครับสำหรับใครที่กำลังจะเริ่มต้น FPV นะครับก็แนะนำว่าให้ควรศึกษาเยอะๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลำ FPV นะครับการบินรวมถึงข้อกฎหมายของ FPV ด้วยนะครับเพราะว่า ลำ FPV กับโดรนทั่วไปนะครับมีสิ่งที่แตกต่างกันมากๆเลยนั่นคือความถูกต้องของกฎหมายนั่นเองนะครับเพราะว่าโดรนทั่วไปเนี่ยเราสามารถ ยื่นใบขออนุญาตได้อย่างถูกกฎหมายนะครับใบการบินใบขับขี่ของโดรนอะไรอย่างเงี้ยสามารถขอได้นะครับแต่ว่า FPV นะครับเท่าที่ผมทราบนะครับณตอนนี้ยังไม่สามารถขอได้นะครับหรือว่าถ้าขอได้คงน่าจะวุ่นวายมากๆเลยนะครับแล้วก็ข้อจำกัดสถานที่ในการบินนะครับ FPV โดรนเนี่ยเป็นโดรนที่อันตรายมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันแรงมันเร็วนะครับเพราะฉะนั้นการบินควรไปบินที่ที่ห่างคนมากๆหรือว่าไม่มีคนเลยนะครับอย่างเช่นตามภูเขาหรือพื้นที่โล่งๆกว้างๆนั่นเองนะครับก็จะปลอดภัยแก่ตัวเองและก็ผู้อื่นนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปคลิปหน้านะครับก็คงน่าจะเป็นคลิป FPV นะครับเพราะว่าช่วงนี้น่าจะบ้า FPV ไปสักพักใหญ่ๆเลยนะครับก็ยังไงฝากติดตามชมกันด้วยนะครับแล้วก็สวัสดี อะไรเนี่ย ยังไงฝากติดตามชมกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีช่อง YouTube ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับครับ